ชีวิตผมมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับ ผมไม่ได้โฟกัสที่ผลลัพธ์ตลอดเวลานะครับ ผมรู้ว่า ผมต้องการอะไร และผมก็ปล่อยมันไป ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ดูดำดูดีผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับ ณ ช่วงเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าทำยังไงมันถึงจะมีชีวิตแบบนี้อะไรประมาณนี้ มันก็ต้องใฝ่ฝัน มันก็ต้อง manifest แต่สุดท้ายคุณต้องปล่อยวาง ต้องเรียนรู้วิธีปล่อยวางผลลัพธ์ มันมีทั้งการปล่อยวางนะ ปลดปล่อย มันมีเรื่องของอภิจิตที่มันจะทำให้สนามพลังของเราเนี่ย มันไปถึงฝั่งฝันได้ดีขึ้น มันมีสังคมออนไลน์ ใช้เป็นมันมีประโยชน์มากนะ ใช้เป็นนี่มันพลิกชีวิตเราได้เร็วมากๆเลย ครับ แต่ถ้าใช้ไม่เป็นไปเสพติดหวังความสุขแบบเร็วๆ คือเบื่อชีวิตอะแล้วก็ไปอยู่กับโลกออนไลน์ อันนี้อันตราย แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตนี้เป็นเนี่ย โอ้โห ชีวิตเงินล้านเนี่ย ผมบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของมนุษยชาติ ตั้งแต่นับพันนับหมื่นปีมาเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับว่าเรากำลังเลื่อนระดับสังเกตให้ดีเถอะ